ทุกย่างก้าวในชีวิต คุณเคยแน่ใจหรือไม่ว่าสายตาที่มองมายังคุณนั้น เป็นเพียงสายตาของคนแปลกหน้าธรรมดา หรืออาจเป็นบททดสอบที่คุณไม่เคยรู้ตัว ณ ริมรั้วของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องไปยังชีวิตประจำวันของเด็กสาวคนหนึ่งอย่างเงียบงัน ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆของเธอ ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำ โดยที่เธอไม่เคยระแคะระคาย อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการจับตามองนั้น และมันจะนำพาชีวิตของเธอไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญได้อย่างไร เมื่อความเมตตาที่หยิบยื่นให้ด้วยใจจริง กลับกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ไขไปสู่ความลับอันน่าเหลือเชื่อ และความจริงที่กำลังจะเปิดเผย อาจทำให้คุณต้องทบทวนทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม แล้วมาร่วมติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกไปกับทุกจังหวะของโชคชะตา และค้นพบว่าการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด พร้อมจะรับฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เสียงจอแจยามเช้าหน้าโรงเรียนชื่อดังใจกลางเมืองหลวง ยังคงเป็นเช่นทุกวัน รถยนต์หรูหราหลายคันจอดเทียบส่งบุตรหลาน บ้างก็มีคนขับรถในชุดสุภาพเปิดประตูให้อย่างนอบน้อม เด็กนักเรียนในเครื่องแบบสะอาดสะอ้านก้าวลงจากรถ บ้างก็หัวเราะคิกคักกับเพื่อนฝูง บ้างก็ก้มหน้าก้มตาทบทวนตำราในมือ เป็นภาพชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหวังและอนาคตที่สดใส ท่ามกลางความคึกคักนั้น มุมหนึ่งของริมรั้วโรงเรียนข้างถังขยะสีเขียวอือที่เริ่มมีแมลงวันตอม มีร่างผอมโซของชายชราคนหนึ่งนั่งคุดคู้อยู่บนแผ่นกระดาษลังเก่าๆ เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่นั้นขาดวิ่นและสกปรกจนแทบมองไม่เห็นสีเดิม ผมเผ้าหนวดเครายาวรุงรังขาวโพลนไปทั้งศีรษะ มือที่เหี่ยวย่นข้างหนึ่งวางอยู่บนไม้เท้าไม้เนื้อแข็งที่ดูเก่าแก่พอๆกับเจ้าของ ส่วนขาอีกข้างหนึ่งของเขาลีบเล็กผิดรูปถูกปล่อยทอดไปอย่างไร้เรี่ยวแรง ดวงตาของชายชราเหม่อมองไปยังกลุ่มนักเรียนที่เดินขวักไขว่ เป็นแววตาที่อ่านไม่ออก บ้างก็ว่าเศร้าสร้อย บ้างก็ว่าว่างเปล่า แต่หากสังเกตให้ดีจะเห็นประกายบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ลึกๆ คล้ายกำลังค้นหาหรือรอคอยอะไรบางอย่าง แก้วมองอะไรน่ารีบเข้าโรงเรียนกันเถอะเดี๋ยวสาย เสียงใสๆของมิ้นเพื่อนสนิทของแก้วดังขึ้น พร้อมกับมือที่ดึงแขนเธอเบาๆ แก้วเด็กสาวร่างเล็กในชุดนักเรียนมัธยมปลาย เรียบร้อยผมยาวสีดำขลับถูกรวบเป็นหางม้าเผยให้เห็นวงหน้าหวานใส ดวงตากลมโตของเธอมักมีแววครุ่นคิดและอ่อนโยนเสมอ เธอมองชายชราคนนั้น เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้ เกือบเดือนแล้วกระมัง ทุกเช้าและทุกเย็น ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของทัศนียภาพหน้าโรงเรียนไปเสียแล้วเห็นคุณลุงคนนั้นไหมมินแก้วพึมพำเบาๆเขามานั่งตรงนี้ทุกวันเลยนะดูท่าทางน่าสงสารจังมิ้นชะโงกหน้ามองตามแววตาของเพื่อนก่อนจะยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจนักก็ขอทานนั่นแหละแก้วแถวนี้มีแยะไปอย่าไปสนใจเลยเดี๋ยวก็คงมีคนมาไล่เองแหละปะไปกันแก้วพยักหน้ารับเบาๆแต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งภาพของชายชราคนนั้นยังคงติดตาตรึงใจเธอเห็นนักเรียนบางคนเดินผ่านไปอย่างไม่แยแส บางคนมองด้วยสายตาดูแคลนบางคนถึงกับเบ้ปากแล้วรีบเดินหนีไปอีกทางมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อาจจะโยนเศษเหรียญลงในกระป๋องเก่าๆที่วางอยู่ข้างตัวเขาแต่ส่วนใหญ่ ก็เป็นเพียงอากาศธาตุความรู้สึกบางอย่างมันไม่ใช่แค่ความสงสารแต่เป็นความรู้สึกเวทนาและคำถามที่ผุดขึ้นในใจหากเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรา ต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้เราจะรู้สึกอย่างไร วันแล้ววันเล่าที่แก้วยังคงเห็นชายชรานั่งอยู่ที่เดิมภาพนั้นกลายเป็นความเคยชิน แต่ไม่ใช่ความชาชินในใจของแก้วยังคงวงเวียนอยู่กับคำถามและความรู้สึกขัดแย้งเธอเป็นเพียงเด็กนักเรียนคนหนึ่ง จะทำอะไรได้จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันที่ฝนตกพรำๆตั้งแต่เช้ามืดอากาศเย็นชื้นกว่าปกติแก้วเห็นชายชรานั่งตัวสั่นอยู่ริมรั้วเสื้อผ้าที่เปียกปอนแนบเนื้อทำให้เห็นร่างที่ผ่ายผอมของเขาชัดเจนยิ่งขึ้นภาพนั้นกระแทกใจแก้วอย่างจัง มื้อกลางวันของวันนั้นแก้วเปิดกล่องข้าวที่คุณแม่เตรียมให้ข้าวสวยร้อนๆกับผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ของโปรดของเธอกลิ่นหอมฉุยลอยขึ้นมาเตะจมูกแต่แก้วกลับรู้สึก ไม่อยากอาหารภาพของชายชราที่นั่งตากฝนยังคงฉายชัดในมโนภาพเป็นอะไรไปแก้วไม่หิวเหรอมิ้นเอ่ยถามเมื่อเห็นเพื่อนเอาแต่นั่งเขี่ยข้าวในกล่องปกติเห็นโซ้ยเรียบไม่เหลือแก้วเงยหน้าขึ้นมองเพื่อนแล้วตัดสินใจ มิ้นฉันฉันว่าจะเอาข้าวไปให้คุณลุงคนนั้นน่ะมิ้นทำตาโตหาจะบ้าเหรอแก้วสกปรกจะตายแล้วถ้าเขาเป็นพวกมิจฉาชีพปลอมตัวมาละใครจะไปรู้น้ำเสียงของมิ้นมีแววรังเกียจเจืออยู่เล็กน้อยแต่ถ้าเขาหิวจริงๆละมิ้นดูเขาน่าสงสารออกแก้วพยายามอธิบายแม้เสียงจะสั่นเล็กน้อยโอ๊ยแก้วก็เป็นซะอย่างนี้และขี้สงสารไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวคนอื่นก็มองเราแปลกๆหรอกนะจะบอกให้มิ้นบ่นอุบแต่ก็ไม่ได้ห้ามปรามจริงจังนักเพราะรู้จักนิสัยเพื่อนดีแก้วถอนหายใจเบาๆเธอรู้ว่าเพื่อนเป็นห่วงแต่ความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือมันแรงกล้ากว่าเธอแบ่งข้าวผัดกะเพราครึ่งหนึ่งใส่ถุงพลาสติกเล็กๆที่พกไว้พร้อมกับไข่ดาวทั้งฟอง แล้วเดินตรงไปยังริมรั้วโรงเรียนที่ชายชรานั่งอยู่หัวใจของเธอเต้นแรงไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะความประหม่าและอาจจะมีความอับอายเล็กๆซ่อนอยู่กลัวสายตาของคนอื่นที่จะมองมา กลัวคำนินทาที่จะตามมาแต่เมื่อเห็นดวงตาที่โรยแรงของชายชราเงยขึ้นมอง เห็นมือที่สั่นของเขายื่นออกมารับถุงข้าวอย่างเชื่องช้า ความรู้สึกเหล่านั้นก็เลือนหายไปเหลือเพียงความอิ่มเอมใจเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นคุณคุณลุงทานนะคะแก้วพูดเสียงเบาชายชราพยักหน้าช้าๆริมฝีปากแห้งผากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมามีเพียงแววตาที่อ่อนแสงลงคล้ายจะขอบคุณตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาการแบ่งข้าวกลางวันให้ชายชรา จึงกลายเป็นกิจวัตรอีกอย่างหนึ่งของแก้วทุกวันเธอจะแบ่งอาหารส่วนหนึ่งของเธอให้เขาไม่ว่าวันนั้นกับข้าวจะเป็นอะไรก็ตามบางวันเธอก็แอบเจียดเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆซื้อน้ำดื่มเย็นๆไปให้ด้วยแน่นอนว่าการกระทำของเธอไม่รอดพ้นสายตาของเพื่อนๆและคนอื่นๆเสียงซุบซิบนินทาเริ่มดังขึ้นดูนั่นสิยายแก้วอีกแล้วคลุกคลีอยู่กับขอทานไม่กลัวติดเชื้อโรคหรือไงนะทำเป็นคนดีสร้างภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้คำพูดเหล่านั้น เหมือนเข็มเล่มเล็กๆที่ทิ่มแทงหัวใจแก้วรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกน้อยใจบางครั้งเธอก็แอบไปร้องไห้คนเดียวเงียบๆในห้องน้ำมีความคิดที่อยากจะเลิกทำ อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ต้องทนสายตาดูแคลน ไม่ต้องฟังคำพูดเหน็บแนมแต่ทุกครั้งที่ความคิดนั้นผุดขึ้นมาภาพของชายชราภาพของดวงตาที่รอคอยมันก็ดึงรั้งเธอไว้ความเมตตาที่หยั่งรากลึกลงในใจ มันแข็งแกร่งกว่าความอับอายทำไมแกต้องทำขนาดนี้ด้วยวะแก้ววันหนึ่งมิ้นถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงจริงๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือมูลนิธิ ต่างๆเขาจัดการไม่ได้เหรอแก้วยิ้มบางๆให้เพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมิน แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างแม้จะเล็กน้อยฉันก็อยากจะทำอย่างน้อยเขาก็ได้อิ่มท้องไปอีกมื้อหนึ่งไม่ใช่เหรอมิ้นถอนหายใจเฮ้อตามใจแกแล้วกันแต่ระวังตัวด้วยล่ะแก้วยังคงทำในสิ่งที่เธอเชื่อมั่นต่อไปโดยไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำของเธอทุกแววตาที่แสดงความห่วงใยทุกคำพูดที่อ่อนโยนอยู่ในสายตาและการรับรู้ของชายชราคนนั้นเสมอ ดวงตาที่เคยเหม่อลอย บัดนี้กลับมีประกายแห่งความหวังและความชื่นชมฉายชัดขึ้นทุกวัน เวลาผ่านไปราวสายน้ำฤดูกาลหมุนเปลี่ยนชายชราคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมและการแบ่งปันของแก้วก็ยังคงดำเนินต่อไปจนกลายเป็นเรื่องปกติในสายตาของคนที่คุ้นชินแม้เสียงนินทาจะยังไม่จางหายไปเสียทีเดียวแต่แก้วก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจเธอเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำและแล้ววันสำคัญที่แก้วรอคอยก็มาถึง วันสอบชิงทุนการศึกษาเพื่อไปเรียนต่อยังต่างประเทศทุนที่ไม่ได้มอบให้เฉพาะเด็กที่เรียนเก่งที่สุดแต่ยังมองหาผู้ที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งสติปัญญาและคุณธรรมบรรยากาศในห้องประชุมใหญ่ของโรงเรียนวันนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและกดดัน นักเรียนหัวกะทิจากทั่วประเทศมารวมตัวกันที่นี่ แต่ละคนล้วนมีความฝันและความมุ่งมั่นไม่ต่างกัน แก้วเองก็เช่นกัน เธอเตรียมตัวสำหรับการสอบครั้งนี้มาเป็นอย่างดี ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพราะนี่คือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต การสอบข้อเขียนผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น แก้วทำข้อสอบได้ด้วยความมั่นใจ แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกประหม่ามากกว่า คือการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านเป็นผู้ซักถาม เมื่อถึงคิวของแก้ว เธอก้าวเข้าไปในห้องสอบด้วยหัวใจที่เต้นระรัว บนโต๊ะยาวเบื้องหน้ามีคณะกรรมการนั่งอยู่ห้าท่าน สี่ท่านแรกแก้วพอจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากข่าวสาร หรือในแวดวงการศึกษา แต่กรรมการท่านที่ห้าที่นั่งอยู่ตรงกลาง กลับเป็นบุรุษลึกลับ เขาเป็นชายวัยกลางคนสวมสูทสีเข้มใบหน้าเรียบเฉย แต่สิ่งที่ทำให้เขาดูแตกต่าง คือแว่นตากันแดดสีชาที่เขาสวมไว้ บดบังดวงตาและส่วนหนึ่งของใบหน้า ทำให้ยากจะคาดเดาอารมณ์หรือความคิดของเขาได้ นางสาวแก้วการดาสินทุเศษ เชิญนั่งครับ เสียงทุ้มๆของกรรมการท่านหนึ่งเอ่ยขึ้น แก้วยกมือไหว้กรรมการทุกท่านอย่างนอบน้อม ก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ คำถามเริ่มจากเรื่องทั่วไป ประวัติส่วนตัว ผลการเรียนความสามารถพิเศษ แก้วตอบทุกคำถามอย่างฉะฉานและมั่นใจ แต่ก็ยังคงความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เสมอ จนกระทั่งคำถามจากกรรมการลึกลับท่านนั้น น้ำเสียงของเขาเรียบแต่ทรงพลัง แฝงไว้ด้วยความกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น นางสาวแก้วการดา คุณคิดว่าอะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ คำถามนี้ทำให้แก้วชะงักไปครู่หนึ่ง มันไม่ใช่คำถามที่เธอเตรียมตัวมาเพื่อตอบ แต่มันเป็นคำถามที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของความเป็นคน เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมสมาธิ แล้วตอบออกไปตามความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ ดิฉันคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ คือความเมตตาค่ะ กรรมการท่านนั้นยังคงนิ่ง ความเมตตาเหตุผลล่ะครับ เพราะความเมตตาคือรากฐานของความดีงามทั้งปวงข้าแก้วตอบอย่างหนักแน่น เมื่อเรามีความเมตตา เราจะรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เราจะไม่อยากเบียดเบียนใคร เราจะอยากช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ความเมตตาทำให้สังคมและโลกนี้น่าอยู่ขึ้นค่ะ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่เราทำ แต่ถ้ามันออกมาจากใจที่เมตตา มันก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ขณะที่พูดภาพของชายชราขอทานริมรั้วโรงเรียน แวบเข้ามาในความคิดของเธอ ภาพของการแบ่งปันข้าวกล่อง ภาพของรอยยิ้มจางๆ และแววตาขอบคุณของเขา มันคือสิ่งที่ยืนยันคำพูดของเธอ กรรมการลึกลับท่านนั้นพยักหน้าชาๆ ยังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆผ่านแว่นตาสีชานั้น เขายังคงถามคำถามที่เจาะลึกไปถึงทัศนคติ จริยธรรม และการมองโลกของแก้วอีกหลายคำถาม แต่ละคำถามล้วนท้าทายความคิด และต้องการคำตอบที่ออกมาจากความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำมา แก้วตอบทุกคำถามด้วยความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง เธอไม่ได้พยายามปรุงแต่งคำพูดให้สวยหรู แต่พูดในสิ่งที่เธอเชื่อและสิ่งที่เธอปฏิบัติ เมื่อการสัมภาษณ์สิ้นสุดลง แก้วเดินออกมาจากห้องสอบด้วยความรู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงมีความกังวลลึกๆอยู่ เธอไม่รู้ว่าคำตอบของเธอ จะเป็นที่พอใจของคณะกรรมการหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการลึกลับท่านนั้น สายตาที่มองผ่านเลนส์สีชา มันยากเกินจะหยั่งถึงจริงๆ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยผลการตัดสิน ช่างยาวนานและบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการสอบชิงทุน ต่างก็เฝ้ารอด้วยความหวังและความหวั่นไหว ในที่สุด วันประกาศผลก็มาถึง นักเรียนและผู้ปกครองจำนวนมากมารวมตัวกันในห้องประชุมใหญ่อีกครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกับความกังวล แก้วนั่งอยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆ หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นสัม มือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกมาจากฝ่ามือ บนเวที ผู้อำนวยการโรงเรียนกำลังกล่าวเปิดงาน ตามด้วยประธานมูลนิธิผู้มอบทุน และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย การประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนการศึกษา ชื่อแล้วชื่อเล่าถูกขานออกมา เสียงปรบมือแสดงความยินดีดังก้องเป็นระยะ แก้วพยายามตั้งใจฟัง แต่หัวใจก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของเธอจะถูกขานออกมาไหม และผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาคนสุดท้าย ผู้ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางปัญญาที่ยอดเยี่ยม ควบคู่ไปกับหัวใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม และความเมตตาอย่างแท้จริง เสียงประกาศหยุดไปชั่วขณะ ราวกับต้องการสร้างความตื่นเต้นให้ถึงขีดสุด แก้วกลั้นหายใจ ได้แก่นางสาวแก้วการดาสินทุเศษ สิ้นเสียงประกาศ แก้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หูของเธออื้ออึงไปชั่วขณะ ใช่ชื่อเธอจริงๆหรือ เธอไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เสียงปรบมือดังกึกก้องขึ้นรอบตัว มิ้นและเพื่อนๆต่างโผเข้ามากอดเธอด้วยความยินดี แก้ว สุดยอดไปเลย ฉันดีใจด้วยจริงๆ น้ำตาแห่งความดีใจ ไหลรินอาบแก้มของแก้วอย่างไม่รู้ตัว เธอยกมือขึ้นปิดปาก ไม่อยากจะเชื่อว่าความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว ขอเชิญนางสาวแก้วการดาสินทุเศษขึ้นมารับมอบทุนบนเวทีด้วยครับ เสียงพิธีกรดังขึ้นอีกครั้ง แก้วสูดลมหายใจลึกๆ พยายามตั้งสติ แล้วค่อยๆก้าวเดินขึ้นไปบนเวที ด้วยขาที่สั่นเล็กน้อย แต่หัวใจนั้นพองโตด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เมื่อขึ้นไปบนเวที เธอเห็นคณะกรรมการทุกท่านยืนปรบมือให้เธอ รวมถึงกรรมการลึกลับท่านนั้นด้วย เขายังคงสวมแว่นตาสีชาเช่นเดิม แต่แก้วรู้สึกได้ถึงรอยยิ้มบางๆที่ส่งมาให้เธอ ประธานมูลนิธิกล่าวแสดงความยินดีกับแก้ว และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้เธอ จากนั้นก็ถึงคิวของกรรมการลึกลับท่านนั้น ที่จะกล่าวอะไรบางอย่าง เขาก้าวออกมาข้างหน้าช้าๆ ยืนอยู่ตรงกลางเวที ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ ทุกคนในห้องประชุมเงียบกริบ รอฟังว่าเขาจะพูดอะไร เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และนักเรียนผู้มีความมุ่งมั่นทุกคน น้ำเสียงของเขายังคงเรียบแต่กังวานใส การคัดเลือกผู้รับทุนในครั้งนี้เราไม่ได้มองหาเพียงแค่คนเก่งแต่เรามองหาเพชรแท้เพชรที่ไม่ได้มีเพียงประกายแวววาวจากความรู้ความสามารถแต่ยังต้องมีประกายแห่งความดีงาม ส่องสว่างออกมาจากภายในเขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งแล้วหันมาทางแก้ว นางสาวแก้วการดาคุณคือเพชรเม็ดนั้นที่เราตามหาแก้วหน้าแดงระเรื่อยกมือไหว้ขอบคุณอย่างนอบน้อม แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นกรรมการลึกลับท่านนั้น ค่อยๆยกมือขึ้นถอดแว่นตาสีชา ที่บดบังใบหน้าของเขาออกวินาทีนั้นทั้งห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงันตามมาด้วยเสียงฮือฮาและเสียงอุทานด้วยความตกใจแก้วเองก็เบิกตากว้างหัวใจของเธอราวกับจะหยุดเต้นใบหน้าที่อยู่เบื้องหลังแว่นตาสีชานั้นแม้จะดูสะอาดสะอ้านขึ้น ผมเผ้าถูกจัดแต่งอย่างดีสวมใส่สูทราคาแพงแต่เค้าโครงใบหน้าดวงตาคู่นั้นมันคือมันคือคุณคุณลุงเสียงของแก้วแผ่วเบาสั่นเครือน้ำตาเริ่มเอ่อคลอขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความดีใจมันคือความตื่นตะลึงความสับสนและความรู้สึกที่หลากหลายเกินจะบรรยายชายชราขอทาน ที่เธอนำข้าวไปให้ทุกวันบัดนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในฐานะกรรมการผู้ทรงเกียรติใช่แล้วเขาคือคุณภากินอัครเดชัยมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเจ้าของมูลนิธิเพื่อการศึกษาแห่งนี้คุณภากินในรูปลักษณ์ที่แท้จริง มองมายังแก้วด้วยแววตาที่อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความเอ็นดูรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา เป็นรอยยิ้มที่แก้วไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่รอยยิ้มจางๆอย่างที่เธอเคยเห็นตอนที่เขายังเป็นชายชราขอทานแต่มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจและความสุขใช่แล้วหนูแก้วคือลุงเองคุณภากินพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงต้องขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ แต่ลุงมีเหตุผลของลุงทั้งห้องประชุมยังคงตกอยู่ในความเงียบทุกคนต่างรอฟังคำอธิบายจากมหาเศรษฐีผู้ปลอมตัวมาสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขาเป็นตาเดียวหลายปีที่ผ่านมามูลนิธิของเราได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความสามารถมากมายคุณภากินเริ่มเล่าแต่มีบางครั้งที่เราพบว่าความเก่งกาจทางวิชาการเพียงอย่างเดียวไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้น จะเป็นคนดีของสังคมเสมอไป บางคนเมื่อได้ดีแล้วก็ลืมตัว หลงระเริงในความสำเร็จขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ขาดจิตสำนึกที่จะตอบแทนสังคมเขาหยุดเล็กน้อยมองไปยังกลุ่มนักเรียนลุงผิดหวังและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรากำลังสร้างคนเก่ง หรือกำลังสร้างคนที่เห็นแก่ตัวกันแน่ ลุงจึงตัดสินใจว่า ในการคัดเลือกผู้รับทุนครั้งนี้ ลุงจะต้องหาหนทางที่จะทดสอบหัวใจของผู้สมัครด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ทดสอบความรู้ในตำรา แต่ทดสอบความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง คุณพากินหันกลับมามองแก้วอีกครั้ง ลุงจึงปลอมตัวเป็นชายชราขอทาน ไปนั่งอยู่ที่หน้าโรงเรียนของหนู เป็นเวลาเกือบสองเดือน เพื่อสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนอย่างใกล้ชิด ลุงอยากจะเห็นว่าจะมีใครบ้าง ที่มองเห็นความทุกข์ยากของผู้อื่น จะมีใครบ้างที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และโดยไม่รู้ว่ามีใครกำลังจับตามองอยู่ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึก ลุงเห็นนักเรียนหลายคนเดินผ่านไป บางคนมองด้วยสายตารังเกียจ บางคนทำเป็นมองไม่เห็น แต่หนูแก้วหนูแตกต่างออกไป แก้วน้ำตาไหลพราก ความรู้สึกตื้นตันใจเอ่อล้นจนพูดอะไรไม่ออก หนูไม่เพียงแค่มองเห็น แต่หนูยังรู้สึก หนูแบ่งปันอาหารกลางวันของหนูให้ลุงทุกวัน แม้ว่าเพื่อนๆจะล้อเลียน แม้ว่าคนอื่นจะมองด้วยสายตาดูแคลน หนูก็ยังคงทำต่อไป ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความเมตตา หนูไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้า หนูไม่ได้ทำเพราะหวังสิ่งตอบแทน หนูทำเพราะหนูคือหนูเด็กผู้หญิงที่มีหัวใจงดงาม คุณพากินเดินเข้ามาใกล้แก้ว และวางมือบนไหล่ของเธอเบาๆ การกระทำเล็กๆของหนูในแต่ละวัน มันคือบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าข้อสอบใดๆในโลก มันแสดงให้เห็นว่า หนูคือคนที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นคนที่จะนำความรู้ความสามารถไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างแท้จริง ทุนการศึกษานี้จึงคู่ควรกับหนูที่สุดแล้วแก้วการดา เสียงปรบมือดังกึกก้องยาวนานกว่าครั้งไหนๆ ไม่ใช่แค่เสียงแสดงความยินดีกับแก้ว แต่เป็นเสียงแห่งความชื่นชมในวิธีการของคุณพากิน และเป็นเสียงแห่งการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของความดีงาม แก้วมองใบหน้าของคุณพากิน ชายชราผู้เคยน่าสงสารในสายตาเธอ บัดนี้คือผู้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต น้ำตาของเธอคือหยาดน้ำตาแห่งความซาบซึ้งและความเข้าใจ เธอเข้าใจแล้วว่า ทุกการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด หากทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ย่อมมีคุณค่าเสมอ ความเมตตาไม่ใช่สิ่งที่สูญเปล่า แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตและเบ่งบาน สร้างผลลัพธ์ที่งดงามเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ ในวันนั้นแก้วไม่ได้เป็นเพียงผู้ได้รับทุนการศึกษา แต่เธอยังได้รับบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต บทเรียนที่ว่า ความเมตตาคือการลงทุนที่ดีที่สุด และให้ผลตอบแทนที่งดงามที่สุดเสมอ เรื่องราวของแก้วและคุณพากิน ได้ปิดฉากลงอย่างน่าประทับใจ ทิ้งไว้ซึ่งข้อคิดอันลึกซึ้ง ว่าแท้จริงแล้ว คุณค่าของคนเรา ไม่ได้วัดกันที่ความเฉลียวฉลาดทางสติปัญญาเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังรวมถึงความงดงามของจิตใจ ความสามารถในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และความพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ โดยไม่หวังผลตอบแทน การกระทำเล็กๆที่เกิดจากความเมตตาอันบริสุทธิ์ของแก้ว ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล มันคือเครื่องยืนยันว่า การลงทุนด้วยหัวใจ การหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามลงในผืนดินแห่งชีวิต แม้ในวันที่เราไม่คิดว่าจะมีใครมองเห็น แต่จักรวาลมักมีวิธีตอบแทนเรา ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเสมอ ความเมตตาจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการสร้างสะพานเชื่อมโยงหัวใจมนุษย์เข้าด้วยกัน คือแสงสว่างที่ส่องทางในยามมืดมิด และคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะ แล้วคุณล่ะคะเคยมีประสบการณ์ที่ความเมตตานำพาเรื่องราวดีๆ หรือการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงมาสู่ชีวิตบ้างหรือไม่ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็น แบ่งปันเรื่องราวของคุณ และหากชื่นชอบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจเช่นนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมามอบให้ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ